เด่นของเขาจะโตใหญ่ส่ำปลาขาวสร้อยบ้านเฮาค่ะ จ้ะ แล้วก็สิมีหางดำ แต่ว่าแถบกลางน่ะ มันจะขึ้นอยู่กับลักสีน้ำ ถ้าสีน้ำเฮาออกคล้ำๆ มันจะแถบสีดำ แต่ว่าถ้าเฮาออกแบบน้ำใสๆ บ้านเฮาอะ จะบ่มีแถบ ภาคกลางเพิ่นจะเอิ้นว่าปลาซิวควายหรือปลาซิวอ้าวจั่งซี้แหมค่ะ แต่ว่าถ้าทางบ้านเฮานี่สิเอิ้นปลาซิวเข้าเนาะค่ะ บัดนี้แต่ก็เลยไปหาพันธุ์มาเลี้ยงเบิ่ง เพิ่นถามหาบ่ เพิ่นว่ามันบ่แม่นของเฮาบ่ แต่ก็เลยว่าไปหาพันธุ์มาเลี้ยงเบิ่งจั่งซี้แหมค่ะ บัดนี้พอมาเลี้ยงแล้วมันก็ขยายได้จั่งซี้เนาะค่ะ ก็เลยอยากมาแลกเปลี่ยนความรู้กับคนที่เลี้ยงอยู่นะ
น้องต่ายครับ ปลาซิวอ้าวกับปลาซิวควายนี่มันแตกต่างกันจั่งใดครับ
ถ้าเป็นทางบ้านเพิ่นเนาะค่ะ ทางภาคกลาง ทางแม่น้ำใหญ่ๆ น่ะ มันจะเอิ้นอันเดียวกัน ถ้าเป็นแต่ทางอีสานบ้านเฮานะคะ จะคนละชนิด แล้วบัดนี้ลูกค้ามีฟีดแบ็กกลับมาลูกค้าว่า มันจะมีหลายจังหวัดเนาะค่ะ ลูกค้าน่ะ แล้วบัดนี้เพิ่นบอกว่าเอิ้นบ่คือกัน เป็นหยังคือเอิ้นปลาซิวอ้าว ซึ่งปลาซิวอ้าวทางเพิ่นน่ะ บ่คือปลาซิวอ้าวบ้านเฮาจั่งซี้แหมค่ะ แต่ก็เลยเข้าไปศึกษาในประมง ว่าเพิ่นรับรองว่าจั่งใด ปลาซิวควายของเพิ่นเป็นจั่งใดจั่งซี้แหมค่ะ แต่ก็เลยลองเบิ่งแล้วบัดนี้ ปลาซิวควายของเพิ่นที่ทางภาคกลางเนาะ อีมาทางจ้ะ ถ้ายึดตามอีสานบ้านเฮา อันนี้จะเป็นปลาซิวควายหรือปลาซิวข้าว ใช่ค่ะ พิกัดอยู่ที่บ้านปะค่าเนาะค่ะ ตำบลมิตรภาพ อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคามค่ะ
น้องต่ายครับ บอกที่ไปที่มานะครับ เป็นจั่งใดคือได้มาเลี้ยงปลาซิวควายครับ
อันนี้เนาะค่ะ คือที่แรกเนาะค่ะ แต่เลี้ยงปลาซิวอ้าวบ้านเฮาเนาะค่ะ แล้วบัดนี้ลูกค้ามีฟีดแบ็กกลับมาลูกค้าว่า มันจะมีหลายจังหวัดเนาะค่ะ ลูกค้าน่ะ แล้วบัดนี้เพิ่นบอกว่าเอิ้นบ่คือกัน เป็นหยังคือเอิ้นปลาซิวอ้าว ซึ่งปลาซิวอ้าวทางเพิ่นน่ะ บ่คือปลาซิวอ้าวบ้านเฮาจั่งซี้แหมค่ะ แต่ก็เลยเข้าไปศึกษาในประมง ว่าเพิ่นรับรองว่าจั่งใด ปลาซิวควายของเพิ่นเป็นจั่งใดจั่งซี้แหมค่ะ แต่ก็เลยลองเบิ่งแล้วบัดนี้ ปลาซิวควายของเพิ่นที่ทางภาคกลางเนาะ อีมาทางภาคกลางเพิ่นจะเอิ้นว่าปลาซิวควายหรือปลาซิวอ้าวจั่งซี้แหมค่ะ แต่ว่าถ้าทางบ้านเฮานี่สิเอิ้นปลาซิวเข้าเนาะค่ะ บัดนี้แต่ก็เลยไปหาพันธุ์มาเลี้ยงเบิ่ง เพิ่นถามหาบ่ เพิ่นว่ามันบ่แม่นของเฮาบ่ แต่ก็เลยว่าไปหาพันธุ์มาเลี้ยงเบิ่งจั่งซี้แหมค่ะ บัดนี้พอมาเลี้ยงแล้วมันก็ขยายได้จั่งซี้เนาะค่ะ ก็เลยอยากมาแลกเปลี่ยนความรู้กับคนที่เลี้ยงอยู่นะ
น้องต่ายครับ ปลาซิวอ้าวกับปลาซิวควายนี่มันแตกต่างกันจั่งใดครับ
ถ้าเป็นทางบ้านเพิ่นเนาะค่ะ ทางภาคกลาง ทางแม่น้ำใหญ่ๆ น่ะ มันจะเอิ้นอันเดียวกัน ถ้าเป็นแต่ทางอีสานบ้านเฮานะคะ จะคนละชนิดจ้ะ ถ้ายึดตามอีสานบ้านเฮา อันนี้จะเป็นปลาซิวควายหรือปลาซิวข้าวจ้ะ แต่ปลาซิวอ้าว
ลักษณะจุดเด่นของปลาซิวควายนี่เป็นจั่งใดครับ
ลักษณะเด่นของเขาจะโตใหญ่ส่ำปลาขาวสร้อยบ้านเฮาค่ะ จ้ะ แล้วก็สิมีหางดำ แต่ว่าแถบกลางน่ะ มันจะขึ้นอยู่กับลักสีน้ำ ถ้าสีน้ำเฮาออกคล้ำๆ มันจะแถบสีดำ แต่ว่าถ้าเฮาออกแบบน้ำใสๆ บ้านเฮาอะ จะบ่มีแถบจ้ะ
ต่ายเลี้ยง น้องต่ายลงทุนหลายบ่ครับ
ต่ายลงทุนซื้อมากะแม่พันธุ์ตัวละ 40 บาทเนาะค่ะ หนูซื้อมา
แม่พันธุ์ตัวละ 40 บาท
แม่น ถ้าซื้อมานี่ตัวละ 40 บาท ก็สิเป็นไซส์ ใส่ประมาณ 4 นิ้วนะคะ พ่อกับแม่นี่ก็สิคล้ายๆ กันกับปลาทั่วไปเนาะค่ะ ถ้าปลาตัวผู้นี่มันก็สิเรียวยาวคือกันค่ะ แล้วแต่ว่าตัวเมียเนี่ยมันสิท้อง ถ้าเป็นปลาซิวควายเนี่ยสิเห็นได้ชัดเจนว่าท้องมันอยู่ชัดเจนนะคะ ตัวเมียค่ะ
น้องต่ายครับ การเตรียมบ่อก่อนเลี้ยงทำจั่งใดครับ
ถ้าเป็นกระชังนี่ก็เตรียมคือทั่วไปเลยค่ะ ถ้าเป็นกระชังบกนี่ก็อยู่กับน้ำอีกเนาะ ก็เตรียมน้ำ ถ้าเป็นน้ำประปาก็ 3 ถึง 4 วัน ถ้าเป็นน้ำบาดาลหรือภูมิภาค ประปาภูมิภาคก็ 7 ถึง 14 วันค่ะ ก็ถ้าเป็นปลาซิวควายนี่ก็ลงไปเม็ดละ 50 ตัวค่ะ ปลาซิวควายนี่ขั้นต่ำ 30 เซนคือกันค่ะ
อาหารการกินเอาหยังให้กินครับ
อันนี้เต้ยจะให้หำอ่อนค่ะ จ้ะ หำอ่อนเป็นหลัก แล้วก็ไข่ผำค่ะ
เลี้ยงนานปานใดครับ ถึงจะออกไข่
อันนี้เต้ยเลี้ยงมาแล้วเนาะ ก็อาจจะประมาณ 8 เดือน สั่งมาที่แรกๆ อะ เพิ่นก็ว่าทันผสมพันธุ์เนาะค่ะ บัดนี้ก็ได้มาเพิ่มอีก ก็จั่งไอ้กับทางซีกับทางไอ้พ่อแม่ทางซีเนาะค่ะ ได้มาเพิ่ม บัดนี้ก็ลองมาเฮ็ดน้ำให้เขาเล่นค่ะ ก็การขยายพันธุ์ที่เห็นๆ นี่ก็ 2 เดือนค่ะ จ้ะ ขยายพันธุ์
เลี้ยงแล้วเอาไปขายไสครับ
อันนี้เต้ยบ่ทันได้ค่อยได้จำหน่ายเนาะค่ะ ตอนเนี้ย ก็คือปล่อยให้มันขยายพันธุ์หลายๆ ก่อนจั่งซี้แหมค่ะ ก็มีแบ่งไปแหน่เทื่อละ 10 20 โตจั่งซี้แหมค่ะ จ้ะ
อุปสรรคในการเลี้ยงมีบ่ครับ
บ่มีค่ะ บ่มี เพราะว่าเราเลี้ยงปลาซิวอ้าวมันสำเร็จแล้วจั่งซี้แหมค่ะ พอมาเลี้ยงอันนี้ก็คือเลี้ยงคือกันเลยค่ะ ค่ะ เลี้ยงง่ายๆ เลยค่ะ
น้องต่ายครับ คันพี่น้องของเฮาเบิ่งคลิปนี้แล้ว อยากเข้ามาศึกษาเรียนรู้ ยินดีบ่ครับ
จ้า ยินดีค่ะ กะพิกัดอยู่ที่บ้านปะค่าเนาะค่ะ ตำบลมิตรภาพ อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคามค่ะ หรือว่าโทรมาก่อนก็ได้ค่ะ เบอร์ 0961903294 ค่ะ เฟซบุ๊กกะจินตลา กันธิกาฟาร์ม ช่องยูทูบกะกระต่ายน้อยลูกอีสานคืนถิ่นจ้า สำหรับปลาซิวอ้าวเนาะค่ะ คนนิยมหมก เอาไปเฮ็ดหมก หมกหม้อ หมกตั้งเตาเนาะค่ะ หรือว่าถ้าเป็นอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ เฮ็ดปลาจ่อม สำหรับปลาซิวควายนะคะ เอาไปปิ้งนะคะ ปิ้งคือปลาขาวเนี่ยค่ะ มันสิแซ่บ